รายการ Six Minutes วันนี้ก็มาพูดคุยกับคุณวรดุลย์ ตุลารักษ์ นักวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์และแรงงาน ซึ่งเคยศึกษาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้เห็นการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้สัมภาษณ์คุณวรดุลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีสีสันอย่างที่เราเห็นในสื่อมวลชนหรือเปล่า
ครับเท่าที่สังเกตมานะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าการเมืองสหรัฐเนี่ยในช่วงเลือกตั้งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสีสันมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง มาก แต่ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเท่าที่สังเกตมาก็คือว่าการเมืองสหรัฐเนี่ยก็จะใช้ประเด็นในการหาเสียงอยู่เพียงไม่กี่ประเด็น เช่น ทางพรรครีพับลิกันเนี่ยก็จะหาเสียงประเด็นลดภาษีพูดง่ายๆลดภาษีให้บริษัทลดภาษีให้คนรวยส่วนเดโมแครตก็จะไม่เห็นด้วยกับ นโยบายนี้ ส่วนนโยบายด้านสังคมเนี่ย ก็คือ เดโมแครตก็จะดูจะเป็นเสรีมากกว่าในทางสังคมก็คือนโยบายเดโมแครตก็สนับสนุน มีนโยบายเรื่องการทำแท้งที่ถูกกฎหมาย แล้วก็ การแต่งงานกับคนเพศเดียวกันซึ่งพรรครีพับลิกันเนี่ยก็ต่อต้านแล้วก็ไม่ให้ฐานเสียงตัวเองโหวตให้พรรคเดโมแครต แต่ว่า ประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะถูกนำเสนอมามากนานตั้งหลายมากกว่า 20 ปีแล้วข้อสรุปของผมก็คือว่าในปัจจุบันจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยการเมืองสหรัฐเนี่ยการแข่งขันระหว่างสองพรรคใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกัน ไม่มากก็น้อยแต่ว่าคิดว่าอยู่ตรงกลางๆแม้ว่าประเด็นแข่งขันมันจะดูหวือหวาในช่วงเลือกตั้งก็ตามแต่ว่าหลังจากที่เขาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ดำเนินนโยบายใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่นนโยบายการทำสงคราม ในตะวันออกกลางเนี่ยก็ ทุกคนทุกท่านก็ทราบใช่ไหมว่า ทุกรัฐบาลก็ทำสงครามในตะวันออกกลาง สิ่งที่ชัดเจนที่สุดสิ่งที่เหมือนกันระหว่าง Republican Democrat ก็คือว่าหลังจากที่ทหาร สหรัฐเนี่ยเสียชีวิตกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยทั้งสองพรรคก็ต้องมาแสดงความไว้อาลัยเพราะว่ากับทหารอเมริกันในความเป็นอเมริกัน
ในแง่นี้ถ้าเราสรุปกันอย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าการเมืองสหรัฐแม้จะเป็นสองพรรคก็จริง แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นสองขั้วที่ต่างกันมากนักใช่ไหมถ้าจะสรุปแบบนี้
ครับใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับยุโรปเองเนี่ยก็ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคงจะแตกต่างกันในเรื่องระบบการเลือกตั้งที่ทำให้พรรคเล็กๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นตัวเลือกได้ยาก คราวนี้ถ้าพูดถึงในแง่นี้ครับ ในช่วง ปี 2000 ในช่วงก่อนหน้าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีพรรคที่3พรรคกรีนซึ่งสามารถเข้าร่วมดีเบตได้ด้วย ในช่วงก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยพรรคกรีนไม่สามารถเข้าร่วมดีเบตได้ก็เพราะว่า ได้คำนวณสัดส่วนที่คาดว่าจะได้เสียงเนี่ยตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยไม่เพียงพอที่จะเป็นแคนดิเดตในการแข่งขันกันดังนั้นจะหมายความว่า วิธีคิดของรัฐธรรมนูญเนี่ยคิดเรื่อง เขาเรียกว่า ผู้โหวตจะโหวตเฉพาะพรรคที่มันแข่งขันกันและจะชนะหรือแพ้เท่านั้น ดังนั้นพรรคที่3เนี่ยก็จะไม่มี ความหวังอยู่เลย ดังนั้นแนวโน้มของสหรัฐเนี่ยจะเป็น2พรรคมากขึ้น แล้วก็จะไม่มีพรรคเล็กเกิดขึ้นได้เลย ซึ่งคือถ้ามองว่าเป็นปัญหาก็คือปัญหา แต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ ยุโรปแล้วยุโรปก็เปิดโอกาสให้พรรคเล็กๆเข้ามามีเป็นตัวเลือกของประชาชนมากขึ้น มากกว่าในสหรัฐฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าทิศทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็น เหลือเพียงแค่สองพรรคการเมืองไม่เดโมแครตก็รีพับลิกันนะครับ คุณวรดุลเนี่ยมองว่ามันมีข้อดีมันมีข้อเสียยังไงบ้าง
คือครับอย่างนี้ครับโดยสรุปคือจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาจาก การเมืองสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่นำไปสู่สองพรรคแล้วก็ เบียดขับพรรคการเมืองอื่นๆออกไปจากตลาดการเมืองถ้าพูดในแง่เศรษฐศาสตร์นะครับตลาดการเมืองก็มีสองพรรคใหญ่อย่างนี้แบบนี้ตอนนี้ถามว่าข้อดีข้อเสียคืออะไรใช่ไหมข้อดีก็คือว่า พรรคการเมืองมีฐานเสียงของตัวเองอย่างแน่นอนแล้วก็ผลักดันนโยบายของตัวเองได้อย่างแน่นอนเพราะมีฐานเสียงมารองรับใช่ไหมฮะแล้วก็มีเสถียรภาพเพราะว่ามีเป็นพรรคใหญ่แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเมื่อ โลกเนี่ยก้าวหน้าขึ้นเป็นก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ความหลากหลายของผู้คนเนี่ย ในประเทศของตัวเองก็ย่อมมีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ย คนเหล่านั้นก็ต้องการนโยบายพรรคหรือพรรคการเมืองหรือความเป็นเจ้าของพรรคการเมืองที่มารองรับความหลากหลายตรงนั้นด้วยถ้าขาดซึ่งความหลากหลาย ของตัวเลือกที่เป็นพรรคการเมืองไปเนี่ยคนที่ไม่ เห็นด้วย กับพรรคทั้งสองพรรคนี้ ก็จะต้องถูกบังคับให้ไปเลือกพรรคที่ดีกว่าหรือชอบกว่าหรือชอบน้อยกว่าซึ่งเขาเรียกว่า นักอะไรนะผู้เลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์คือเลือกพรรคที่สูสีกันเท่านั้นพรรคที่3หรือพรรคอื่นๆก็เลยไม่เกิด ดังนั้นสังคมอเมริกันที่บอกว่า เป็น หม้อที่หลอมรวมคนหลากหลายเข้ามาด้วยกันเนี่ย ในวันหนึ่งเนี่ยระบบการเมืองมันกลับไม่สะท้อน โครงสร้างหรือว่าสิ่งที่ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เกิดขึ้นเพราะว่าคนมันเริ่มหลากหลายมากขึ้น ก็จะเกิดก็คงจะเกิดความขัดแย้ง แล้วก็ต้องปรับตัวกันอีกรอบหนึ่ง